โปรแกรม Learn เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ซึ่งมีจุดเด่นก็คือว่าเด็กสามารถเรียนได้ในขณะที่ไม่มีคุณครูอยู่ด้วยก็ได้ คือเราจัดโปรแกรม Learn เนี่ยเราจัดทั้งในคาบเรียนปกติด้วย เวลาที่คุณครูเข้ามาสอนเนี่ยคุณครูจะเกริ่นนำก่อน กระตุ้นให้เด็กอยากก่อนนะครับ แล้วก็ให้เด็กได้เรียน พอเรียนเสร็จปั๊บคุณครูก็ต้องมีการสรุปให้ด้วย แต่ในบางกรณีที่คุณครูอาจจะมีภารกิจหรือโรงเรียนมีกิจกรรม เด็กสามารถที่จะมาเรียนในช่วงเวลาพักเที่ยงหรือหลังเลิกเรียน คุณครูที่สอนอยู่ในโปรแกรมเนี่ยท่านก็เป็นบุคลากรที่มีความสามารถอยู่แล้วนะครับนะก็ถือว่าเด็กเขาได้รับความรู้อย่างหลากหลายจากคุณครูหลายๆท่านทั้งครูในประจำในโรงเรียนแล้วก็คุณครูภายนอกด้วย
ในการจัดการเรียนการสอนโปรแกรม Learn Education เราได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ จากการดำเนินการจัดการเรียนการสอน เราก็ทำให้นักเรียนเรียนรู้ในเนื้อหาได้มากขึ้น มีสิ่งต่างๆมากมายที่นักเรียนได้รับการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหากิจกรรมการทดลอง ส่งผลให้นักเรียนมีผลการเรียนดีขึ้น และผลการสอบประเมินผลสัมฤทธิ์ระดับชาติ หรือเราเรียกว่าการสอบโอเน็ตนั้น ทำให้นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษา มีผลค่าเฉลี่ยทุกรายวิชาสูงกว่าระดับประเทศครับ ในการจัดการเรียนการสอนโปรแกรม Learn Education นะครับ ก่อนจะทำการเรียนการสอนนั้น คุณครูผู้สอนจะต้องมาศึกษาเนื้อหาก่อนนะครับ โดยที่ในชั่วโมงเรียนนั้นเราจะแบ่ง sec ออกเป็นสอง sec นะครับ sec แรกนะครับ สามสิบ นาทีแรกนั้น คุณครูจะต้องชี้แจงรายละเอียดต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอนในคาบ Learn Education เนื้อหา ชี้แจงเนื้อหา ชี้แจงวัตถุประสงค์ให้กับนักเรียนได้ทราบ จากนั้นให้นักเรียนเข้าสู่ระบบนะครับ โดยคีย์ username และก็ password คลิกเนื้อหาเข้าไป พักครึ่ง ยี่สิบ นาที เมื่อนักเรียนเรียนเนื้อหาเสร็จแล้ว คุณครูผู้สอนก็จะอธิบายการอธิบายเนื้อหาที่เรียนในครึ่งแรกนะครับ จากนั้นก็ให้นักเรียนได้เริ่มเรียนในครึ่งที่สอง นักเรียนก็จะทำแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อเป็นการประเมินว่านักเรียนได้เรียนรู้เนื้อหาครบถ้วนหรือไม่ แต่ในการจัดการเรียนการสอนที่ใช้โปรแกรม Learn Education นี้ เราไม่ได้ทิ้งเนื้อหาที่เรียนในห้องเรียนนะครับ เพียงโปรแกรมนี้เป็นสื่อการเรียนการสอนอีกสื่อหนึ่งเพื่อช่วยนะครับให้นักเรียนและคุณครูนะครับเสริมประสบการณ์เพิ่มศักยภาพ และเป็นการช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้สิ่งต่างๆในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพิ่มขึ้นครับ
พบกับอิสระแห่งการเรียนรู้ เรียน Learn Education ผ่าน Learn Anywhere อีกขั้นของนวัตกรรมการเรียนออนไลน์ที่ดีที่สุด ทุกความรู้ส่งตรงถึงมือครู เพียงเข้าเว็บไซต์แล้วเลือกดาวน์โหลดโปรแกรม ได้ทั้ง iOS Android และ Windows แค่ Search Learn Anywhere และกดเลือก Learn Education ฟีเจอร์ใหม่ เอาใจครูและนักเรียนยุคดิจิทัล เรียนคอร์ส Anywhere แบบสตรีมมิ่ง เรียนได้ทุกที่ไม่มีข้อจำกัดแม้ไม่อยู่ในโรงเรียน เลือกความเร็วในการเรียนได้หลากหลาย ตามระดับความสามารถ จดจำการเข้าครั้งสุดท้าย ไม่ต้องเลื่อนหา ทำข้อสอบได้ทันทีเมื่อเรียนจบ พร้อมเฉลยอย่างละเอียดทุกข้อ ติดตามผลการเรียนได้ง่าย ผ่านระบบรายงาน และสามารถใช้วัดผลได้ ตอบทุกข้อสงสัยและให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่โดดเด่นและง่าย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ครูและนักเรียนสายออนไลน์ พบกับ Learn Anywhere ทั้ง iOS Android และ Windows ได้แล้ววันนี้ Learn Anywhere โรงเรียนส่วนตัวเรียนได้ทุกที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง